ไอ้เหี้ยเสียงทีวีมึงเข้าอ่ะ
มาปิดเสียงทีวีหน่อย
<laughs> สวัสดีทุกท่านนะฮะตอนนี้อยู่ผม player1 ครับ
เบาหน่อยครับ
วันนี้ ผมจะมาทำคลิปสุดท้ายครับกับเพื่อนต้นของเรานะฮะ ถามว่าเป็นคลิปอะไรฮะเราจะมา PVP กันครับใช่ไหมครับต้น
ไม่
<laughs> ก็นะฮะดูค่าประสบการณ์ของผมนะตอนนี้ค่อนข้างจะหน้าตาดี <laughs> แต่จะมาเสียท่าให้ต้นหรือเปล่ามาดูกันนะตอนนี้ต้นอยู่ฝั่งนู้นครับเฮ้ยมึงไปไหนเนี่ยมึงมาเห็นกลางถนนเด้ยังไม่เริ่ม
รอด คนอะไรเปิดก่อนได้เปรียบ
ไอสัตว์เร็วๆ
โอ้เสียเวลาจริงเลย
ต้องให้เห็นแบบสบตากันก่อนเสร็จแล้วค่อยหลบ
โอ้
ก็นะต้องให้ดูตอนนี้อาวุธผมมีอะไรบ้าง พอสคลิปดูกันเองมึงอยู่ไหนเนี่ยโอเค 1 2 3ไอเหี้ยมึงไอควยพ่อตาย
<laughs>
มึงจะเอาวะล่ะไอเหี้ยอ้วน มึงจะเอาวะล่ะ อยู่ไหนวะ กูรู้มึงไม่รอดแน่ ออกมาเด้ <laughs> ไปไหนแล้ววะ สวัสดีเพื่อนอ้วน ทำไมกูไม่เห็นมึงวะมึงอยู่ตรงไหนเนี่ย อิ เดี๋ยวมึงเจอน้อยหน่ากู น้อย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  อยู่ไหนวะ อย่าให้กูรู้นะ กูจะเล่นแม่งให้หนัก อยู่ไหนวะ
อัลลอ
<laughs> มึงเห็นกูว่าเอาจริง
เห็นแต่เมื่อกี้ส่องไม่ทัน
จริงอ่ะ
เออ
ไม่หมายถึงตอนนี้นะ
ตอนนี้ไม่เห็น
กูสไนสมบูรณ์แบบ ไอ้เหี้ยย่าแม่งเยอะว่ะ อยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กดเริ่มปุ๊บมึงจะยิงกูเลยไอ้เพื่อนเหี้ย
อืม
พ่อมึงตาย ไหนวะ เฮ้ย
อ๋อ
<laughs> เลื่อนรถเท่าไหร่
เพราะว่าเลือดไหลแป๊บแป๊บกูตาย
จริงอ่ะ
เออ
ตายแล้วเหรอ
เลือดไปนึงนะ4 3 2ลาก่อนไอ้สัตว์
<laughs> โคตรอ่อนเลยทำไมอ่อนเงี้ย
ก็ไม่ให้กูเก็บเลเวลแล้วแถมก่อนบู๊มันก็ตีหัวตายกูก่อนรอบหนึ่ง
ไอ้เหี้ยไม่เกี่ยวเลย
ไอ้ฮะ
เอาใหม่เปล่า
ในเกมไม่เอาแล้ว
มาเก็บของให้ห่าเดี๋ยว กูมายิงหมดหนึ่งโอ้โหมาตาย <laughs> ชีเปื่อย สวัสดีชีเปื่อย
แม่งเอ้ย
มาเก็บของมึงเกิดบนเรือปะเนี่ย
ใช่
เออดีละ มาต่อไป1-1หมัด
แม่ดูดิครับโอ้
เดี๋ยวเปลี่ยนแมปเดี๋ยวเปลี่ยนแมป
โห
อะไรวะ
แม่งลดหมดเลย
หายหมดเด้ก็ตายอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ตอนนี้ผู้ชนะได้แก่ player1 เคยตายเปล่า
กูว่าแล้วมันต้องอยู่ตรงนั้นไอ้เหี้ย
เคยตายเปล่า
กูเห็นแล้วกูได้ยินมันพูดอะไรนะพงหญ้าเยอะๆกูว่าไอ้เหี้ยต้องอยู่ตรงนั้น
ไม่กูอยู่บนเขาตรงนู้น
อะไร
<laughs> กูวิ่งอ้อมไปตั้งนานอะไรสัส
ตอนนี้ศพกูเหรอเนี่ยอ๋อไอ้เฟี้ยวจริงๆโนสเปซเด็ก
เคยตายเปล่า
อะไรเนี่ย แบบ
<laughs> ยิงเฉียวแผ่นหลัง <laughs> ทำไมไม่โดนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ควาย
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ย เดี๋ยวแล้ว
พอแล้วสัตว์กูตายหมดแล้วไม่มีพลังอะไรละนะ
เขาบอกมาเก็บเดี๋ยวช็อกโกแลตมึงตกเลยแหละ
โฮมเหลืออีก9 วิแล้วเนี่ย
นี่ เลฟ <laughs> โอ้อ้าวมีศพสองศพนอน
มาละอันนึง
ทำไมมันไม่แบบจดมันไม่หายด้วย
ยังวิ่งไม่ได้ด้วยปัญหาเนี่ยโอ้โห
เจอนารูโตะกูคิวไป ถึงกับร้องจุ้งฮะ เฮ้ยอ้าวโหกูโดนมึงยิงนี่ว่าชิบหายเลือดลด ไอ้ควยเอ้ย
เนี่ยแผลเนี่ยเกิดจากบาดแผลเนี่ยเดี๋ยวเดินเลือดสาดทีเดียว
โอ้ย เลือดลด
เดินเลือดสาดเลยทีเดียวเชียว
โอ้ยเมนมาประจำเดือนมาไม่ปกติ โอ้ยเหี้ยต้นกูตายแน่เลยสัตว์
มึงไปไหนเนี่ย
กูจำได้เลือดแม่งลดเยอะมาก ไอ้เหี้ยเลือดกูจะตายแล้ว
มึง ไหน
ทำไมมึงทำอย่างนี้กับกู
มึงอยู่ไหน
กูไม่บอก
ตกลงมึงอยู่ไหนเนี่ยเอาจริง
กูอยู่บนเรือ ไม่
ไม่มีผ้าพันแผลด้วยเหรอเราอ่ะ เฮ้ย
แล้วมึงไม่ไปเอาของอ่ะ ไอ้สัตว์มึงอย่ากูไม่เล่น อย่า
<laughs>
เฮ้ยไม่เอา กูจะ
เอาไง
เลือดหมดตัวตายเหรอเนี่ย
เอาไง
มึ งไปเก็บของแล้วกูจะปิดคลิปแล้วไอ้สัตว์มันอย่างนี้เนี่ย ไอ้เหี้ยเลือด
ตาย3 รอบแล้วเนี่ย
จอเท่า ก็มึงจะเอาวะล่ะไอ้สัตว์กูบอกแล้วว่าไม่เล่นนะครับผมไม่เล่นนะครับ
เลือดสาด โหเลือดสาดเลยวะ ครับ
<laughs> ไอ้เหี้ยแล้วคือกูฆ่าคนแล้วแบบเอ้ฆ่าไอ้เนี่ยฆ่าแบบความเป็นโจรแม่งเพิ่มเลยเอาที่ศพใครเนี่ยคุณเป็นใครครับ เฮ้ยมึงอย่ามึงเลิกหยิบปืนได้เหี้ย
เอาไงเอาไง
ไม่เอามึงไปเก็บของเราจะปิดคลิปละ
แป๊บนึง
โอ้ยขาหัก
โอ้
พอแล้วโอเควันนี้ผม player1 ขอลาไปก่อนนะวันนี้ PVP ปิดอุ้ย
เฮ้ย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 
ปิดคลิปนะฮะ
ไอ้ละ ไอ้เหี้ย
ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะก็คลิปนี้คงเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับเกมนี้แล้วเพราะว่ามันค่อนข้างจะ ตันนะฮะ
เออ
น่าเบื่อ
โอ้ยแม่
ก็ <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับบายครับจุ๊บต้นลาดิ
อุ้ย เรื่องกูเครียดอยู่เรื่องกูเครียด
ก็มึงจะเอาวะล่ะกูยังมีคอย
โอ้ตายแม่งหมดโอ้โหไม่มีอะไรเหลือเลยเนี่ย
มึงจะเอาวะล่ะ
จะไปละไปละเดี๋ยวละ
<laughs>